ไม่กลับมาคลิปคันนี้สนับสนุนมาจาก Gaw Caster และเมลสตาร์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Gaw Caster วันนี้เราจะมา เอา กระเป๋าเนี้ย ไปโต๊ะไม้รีสอร์ทนะครับผม ในการท่องเที่ยวในวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับผม เราจะมีกระเป๋านี้คอยเดินทางด้วย ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างไป มาดูกันนะครับผม โอเคเราจะมาเปิดกระเป๋ากันดู กระเป๋านี้ก็จะมี ใบแบก รู้จักใครมีใครรู้จักใบแบกบ้าง เมื่อกี้ทำไปไม่ได้เห็นแล้วกันนะ อย่าไปบอกช่อง เมลอนสตาร์ นี่ยูก็อตหน้าผม
แต่ช้าก่อน คลิปนี้สนับสนุนโดยเมลสตาร์มีผู้ติดตามแค่
แล้วก็ใบแบกอันที่สองก็จะมี
สิบสอง subscriber เท่านั้น รีบกดติดตามเลยนะคร
พีหนึ่งอันนี้ P อันนี้พีสองไม่ใช่
ับ
นั่นนี่คือ พี หนึ่ง ซึ่ง ในนี้ นี่ Random Cars Blind Bags พี หนึ่ง นะครับ ไม่มีอะไรให้ด้านหลังนี่ตัดต้องตัดตรงนี้ อันที่สามอันสุดท้าย ก็จะมี Blind Bag พี ทู Random ค่ะ Blind Bags พี ทู แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมต้องตัดเหมือนเดิมนะฮะ มีรถเยอะอย่างเงี้ย ส่วน นะครับผมส่วนก็ขอโทษทีสำหรับ ส่วน ในแบบนี้ด้านในไม่บอกนะครับมีอะไรแต่ที่รู้ไปแค่รถ แต่ไม่บอกรถอะไร <laughs> ส่วนในอันนี้ เขาเขาก็รู้เอง ผมไม่อยากพูดเสียอะไรมาก โอเค แล้วถ้าใครรู้จักโต๊ะไม้รีสอร์ทเนี่ยเราก็จะรู้ว่า มันเป็นรีสอร์ทที่ เอออย่าเพิ่งอธิบายเพราะเราไม่เคยไปและอยาก spoil ด้วยนะฮะ แล้ว วันนี้เราจะมาฉลองห้าร้อยสี่สิบ sub โดยการจะไปโต๊ะไม้รีสอร์ทใน วัน ที่เก้าสิบ สิบเอ็ดใหม่ช็อตแต่ไม่ใช่ ในการที่เก้าสิบ สิบเอ็ดนะครับผม แล้วเราก็จะได้รู้ว่าโรงแรมเป็นยังไงแต่วันนี้ ก็ เป็น ไอโฟนปลอมนะยิงได้ กระสุนไม่มีนะนี่ ก็เราก็จะจบกันในแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเป็นวัน เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เราจะได้รู้กันว่ารีสโต๊ะไม้รีสอร์ทเป็นยังไง สำหรับวันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดีนิ้วเลย
ช่องที่ได้รับการสนับสนุนคือเมลอนสตาร์และ Gaw Caster